สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนใช้โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลิงก์ที่เราจะใช้โปรแกรม ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะเปิดเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็ใช้ลิงก์นี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Logo My จี วี เอช Project นะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะทำการล็อกอินนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ จะเป็นการล็อกอินเข้าไปใช้งานนะคะ เราจะเข้าไปใช้งานในฐานะของแอดมินนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคลิกเข้าสู่ระบบ นี่นะคะ เราก็จะเข้ามาแล้ว ถ้าเข้ามาแล้วก็จะเห็นปุ่ม Log out ตรงนี้นะคะ แดงๆ ก็คือเราเข้ามาสำเร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มเมนูอยู่ทั้งหมด สาม ปุ่มนะคะ บวกกับปุ่ม Log in Log out อีก ปุ่มนี้นะคะก็คือ Dashboard ค่ะ ก็คือจะมีหน้าตาของทุกสิ่งอย่างรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนโครงการ แล้วก็ผู้ตรวจสอบ ผู้ตอบแบบสำรวจ ขออภัยค่ะ ผู้ตอบแบบสำรวจแบบรวมนะคะ แล้วก็จะมีจำนวนการทำแบบสำรวจเป็นแบบแผนภูมิแท่งค่ะ แล้วก็จะมีรายชื่อผู้ตอบแบบสอบถามนี่นะคะ จากนั้นปุ่มนี้นะคะก็คือจัดการข้อมูลค่ะ ก็จะดูได้ว่ามีใครเข้าใช้งานบทบาทอะไรนะคะ มีแก้ไขแล้วก็มีลบนะคะ ปุ่มต่อไปจะเป็นการทำแบบสำรวจค่ะ ก็คือแบบประเมินความสุขมวลรวมชุมชนนะคะ นี่ก็จะให้กรอกข้อมูลของโครงการที่รับการประเมินนะคะ จากนั้นเราก็กรอกได้เลยนะคะ นี่ ส่วนมีทั้งหมดสองส่วนนะคะ ก็ทั่วไปแล้วก็ระดับความสุขมวลรวมค่ะ เราจะกรอกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่อยู่แล้วก็กรอกไปเลยนะคะ ต่อไปส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นระดับความสุขมวลรวมนะคะ ก็ตอบตามที่เราพึงพอใจเลยนะคะ แล้วก็จะตอบได้แค่ข้อละหนึ่งระดับเท่านั้นนะคะ แล้วก็อ่านแล้วก็ตอบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมติชมอะไรก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ทำการส่งผลสำรวจค่ะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าตานี้เลยนะคะ แล้วก็จะกดกลับสู่หน้าหลัก น้องก็จะมาขึ้นที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนคะแนนระดับความพึงพอใจนะคะ ค่ะ แล้วก็วิธีการที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้งานนะคะ ก็ในอนาคตนะคะ ถ้าเราไปเป็นคุณครูตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปทำเป็นแบบสำรวจความพึงพอใจในรายวิชาก็ได้นะคะ ว่าแบบเด็กๆรู้สึกยังไงกับวิชาของเรา หรือว่าจะเป็นแบบสำรวจ ความรู้สึกที่เด็กๆมีต่อเราภายในห้องเรียนอะไรประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ